ครับสวัสดีเพื่อนครูทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้โปรแกรมนะครับ ขอลืมแนะนำตัวนะครับผมอาจารย์ธีระวิเศษนะครับครูกศนตำบลนะครับ วันนี้ก็อยู่กาฬสินธุ์นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดโฟลเดอร์มาแล้วครับผมทำลิงก์ให้ดาวน์โหลดแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับกศนกุชินะครับ RAR นะครับแล้วก็คายชิปนะครับผม ในโฟลเดอร์นี้นะครับเปิดเข้าไปดูในโฟลเดอร์นี้เราจะเจออยู่ 6 ตัวด้วยกันนะครับ เป็นสังเกตว่าตัวนี้จะเป็น Excel นะครับแล้วก็จะเป็น Word 2 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบฟอร์มสำหรับ ที่ให้สถานศึกษาปริ้นนะครับผม อันนี้จะเป็นปกนะครับ ตัวนี้จะเป็นปก ตัวนี้ ก็จะเป็นปกนะครับปกของเอกสารเพราะว่าเราทางของเราเนี่ยเราทำการแยกออกมานะครับ คะแนนประเมิน พฤติกรรมนะครับผมเราแยกออกมาจากกศน.4 นะครับ คือเราจะไม่ไปรวมกับวิชาใดวิชาหนึ่งนะครับ แบบฟอร์มนะครับผมแบบฟอร์มการกรอกนะครับ อันนี้ แบบฟอร์มนี้เอามาจากของอาจารย์ อาคมนะครับผม ก็แบบฟอร์มของ ท่านอาจารย์มาตัวนี้นะครับก็ลองไปศึกษาดู ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับข้างใน จะมีปกแล้วก็ตัวเนื้อหาข้างในตัวนี้ครับผม ตัวนี้ จะเป็นปกนะครับผมตัวนี้จะเป็นปกแล้วก็ตัวนี้จะเป็นข้างในดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ สังเกตข้างล่างครับแบบกรอกนะครับคลิกตรงนี้ครับผมแบบกรอกข้างล่างแบบกรอกที่1ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าที่1ก็คือแผ่นแรกนะครับ ตัวนี้เราต้องมาเขียนเองนะครับผมปริ้นออกมาแล้วมาเขียน ตัวนี้ทำอยู่ หน้าหนึ่ง ตัวนี้ทำอยู่ที่35คนนะครับ ที่เราทำออกมานะครับ อย่างกศนท่านตำบลอื่นอำเภออื่นนะครับก็สามารถดัดแปลงตัวนี้ได้อันนี้จะเป็นหน้า2นะครับเราก็มากรอก อันนี้เขียนลง ทั้งหมดของเราจะเป็น วิธีใช้งานนะครับก็คือตัวนี้ โปรแกรมรายบุคคลนะครับก็คือเอาให้ครูแต่ละคนก็คือไปแจกให้กันนั่นแหละ ตัวนี้ก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวสองตัวนี้อย่าเพิ่งสนใจ เข้าไปที่ตัวนี้ครับผม โปรแกรม รายบุคคลนะครับ คลิกเข้าไป เราก็จะเห็นนะครับผมทำไว้6กรณีนะครับ คือครูแต่ละคนเนี่ยฮะผมก็ไม่รู้ว่า ท่านรับผิดชอบระดับไหนบ้างบางคนก็รับผิดชอบแค่ระดับเดียวนะครับ บางคนก็2ระดับ3ระดับอย่างนี้ครับ เนี่ย สมมุตินะครับผม เอาระดับม.ต้นกับม.ปลายตัวนี้ นะครับ สมมติว่าเทอมนี้นะครับหรือไม่ก็เทอมก่อน เรามีนักศึกษาม.ต้นกับม.ปลายนะครับเราอยากรู้คะแนนคุณธรรมของ2ระดับนี้เป็นยังไงเข้าเกณฑ์หรือเปล่าเงี้ยเราก็คลิกเข้าไป จะเห็นนะครับว่าจะเป็นม.ต้น ม.ปลายนะครับตรงนี้ Excel นะครับจาก1ไฟล์ชื่อนะครับ ต้องแปลงต้องเปลี่ยนนิดนึงนะครับอย่าให้มันซ้ำกันนะครับ กับชื่ออื่นเพราะว่าไม่งั้นเราจะเปิดไม่ได้นะครับ เจอละ เห็นไหมครับสังเกตโปรแกรมนะครับอันนี้ยังเป็นอำเภอเดิมของผมอยู่ ตัวนี้นะครับ สังเกตเวลาเราทำงานนะครับมาดูข้างล่างเนี้ย ตัวนี้ ให้ครูนะครับทุกท่านนะฮะไปที่สมมติว่าระดับม.ต้นมาดูชีตนะครับตัวนี้มันมีคือให้ผมให้แก้แค่2ชีตก็คือม.ต้นกับม.ปลายแค่นี้พอ ถ้าสรุปคะแนนคุณธรรมรวมตัวนี้ไม่ต้องแก้ไขนะครับ พวกนี้ ไม่ต้องแก้ไขไม่ต้องมันเลยเพราะว่ามันลิงก์ตัวนี้มันจะลิงก์มาหาพวกนี้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าตัวนี้ตรงชื่อเนี่ยครับก็ลิงก์มาหาเหมือนกันนะครับคือหน้านี้ไม่ต้องอันนั้นเลยไม่ต้องแตะเลยดูอย่างเดียว อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้ครับเปลี่ยนชื่อระดับอันนี้ตรงนี้ได้ แล้วก็มาที่มอต้นนะครับสังเกตมอต้นนะครับ ตัวนี้ผมล็อกหน้าจอไว้นะครับ ผมล็อกแนวไว้ ตัวนี้เวลาเราเคลื่อนนะครับเห็นไหมครับ เวลาเราเคลื่อนตัวนี้มันจะไม่เคลื่อนตามนะครับผมล็อกไว้ละ วิธีปลดล็อกก็อยู่ข้างบนนี้ครับมุมมองเนี่ยตัวนี้ เนี่ยปลดล็อกได้เลยตัวนี้ถ้าจะปลดล็อกนะครับ อันนี้ไม่ต้องปลดละเอาไว้ล็อกตรงนี้แหละ ตัวนี้ครับสีขาวพวกนี้สังเกตว่าชีตมอต้นนะครับตัวนี้ลบได้เลยครับลบเลยกด delete เลย เห็นไหมครับพอเรากด delete นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น0ตัวนี้ก็เป็น NA คือยังประมวลผลไม่ได้ มีคุณธรรม มีคนถามว่าทำไมต้องใส่20 กับ0ทำไมไม่ใส่18 19คือ คุณธรรมแต่ละข้อเนี่ยเรามีเกณฑ์อยู่2อย่างก็คือ1ผ่านกับไม่ผ่านนะครับไม่ได้ให้คะแนนนะครับอย่าสับสนนะครับคือผมใช้ให้เลข1ก็ได้20 20แทนคำว่าผ่านนะครับ0คือไม่ผ่าน นะครับ0คือไม่ผ่าน อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็ให้ไปเวลาเราเขียนที่กศน อยู่ในเอกสารใช่ไหมครับเราขีดถูกตัวนี้เราจะขีดถูกอ่ะ ที่อยู่ในเล่มนะฮะไม่อยู่ในโปรแกรมแต่ถ้าอยู่ในโปรแกรมพวกนี้เราใส่ตัวเลข ถามว่าข้อนี้ คุณธรรมข้อที่2เนี่ย ทำไมต้อง25ก็คือ25ก็คือ4ข้อนี้คะแนนเต็ม100นะครับคือคิดเป็นร้อยละนะครับ เป็น100ก็คือแต่ละข้อก็เป็น25 25ก็คือถ้าผ่านก็25ถ้าไม่ผ่านก็0อย่างเงี้ยฮะ แล้วเกรด เปอร์เซ็นต์มันก็จะคิดมาเป็น 75% ของข้อนี้ ถ้าประเมินออกมาอยู่ในเกณฑ์ของคือ D นะครับ คือคนนี้ ได้ข้อ2ได้ดีแล้วทุกข้อนะครับดูข้างบนนะครับมันจะเชื่อมโยงกัน มันจะเชื่อมโยงกันนะครับ สังเกตว่าสมมติว่าม.ต้นผมเนี่ย มีนักศึกษา45คน แต่ทำไมมันยังตัวนี้มันเหลือ40เพราะว่าผมยังไม่กรอกคะแนนพวกนี้ลงไป กรอกคะแนนลงไปนะครับวิธีกรอกง่ายๆครับ ถ้าไม่เกียจพิมพ์ก็ ลาก2ตัวตารางแล้วก็ให้เป็นบวกนะครับแล้วก็ลากออกมา เหมือนกัน ลากมาเลย เห็นไหมครับ ก็เป็น45แล้วก็จะดูเราก็จะได้รู้เลยฮะว่าโอเคนักศึกษาของเราเนี่ยกรอกครบแล้วนะอย่างเงี้ย อันนี้ เทคนิคง่ายๆนะครับ ในการกรอกก็คือ เวลาเราได้ตัวนี้ไปเราก็ไปตัวนี้ลบชื่อออก ลบชื่อออกเลย พิมพ์อะไรก็ได้ ชื่อคนที่1มันจะเชื่อมโยงมาหาตัวนี้เห็นไหมครับ ชีทที่3คือคุณธรรมรวม1ถึง11นะครับเนี่ยชื่อมันก็เปลี่ยนตามแล้วคุณธรรมข้อนี้ มันก็จะเปลี่ยน นะครับ อันนี้คือคุณธรรมข้อใหญ่ครับเรามีอยู่4ข้อด้วยกันจะเป็นดีนะครับกลับมาที่มอต้นก่อน อาจจะเร็วนิดนึงครับย้อนกลับไปดูได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็กรอกไปนะครับก็จะเป็นดีไหมครับมันก็เปลี่ยนเป็นดีมาก สังเกตนะครับถ้าเป็นตัวแบบนี้นะครับถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้ แสดงว่าเซลล์เนี่ยมันเล็กเกินคือขยับนิดนึงนะครับไม่ต้องตกใจ ขยับได้เห็นไหมฮะมันขยับได้มันเป็นร้อยละ เป็นร้อยเรียบร้อยละ อันนี้นักศึกษาเราครบแล้ว ข้อคุณธรรมข้อ1นะครับ45คนได้ดีมากโอเคผ่านคุณธรรมข้อแรกผ่าน แล้วเรามาดูแต่ละข้อของคนนี้ ก็จะดีข้อคุณธรรมข้อ2อันนี้ต้องเกิน90นะครับผมแต่ละข้อก็เกิน90เราก็ไล่มา ทั้งหมด11ข้อนะครับ ย้ำนิดนึงว่า ข้อ10กับข้อ11เนี่ยครับ ก็คือเราให้เต็มไปเลย ตัวนี้เราให้เต็ม100เลยครับคือ ทางที่เคยประเมินมาเนี่ยทางผู้ประเมินเนี่ยก็แนะนำให้เรา ให้ข้อนี้ให้เต็มไปเลยนะครับ สรุปรวมนะครับ11ข้อได้ดีมากนะครับ สรุปวิธีสรุปนะครับม.ปลายก็เหมือนกันครับม.ปลายก็กรอกเหมือนกันม.ปลายแล้วก็กรอกลงไป มาดูคราวนี้มาดูคะแนนรวมนะครับ คือม.ต้นใช่ไหมครับเรามาสรุปม.ต้นก็คือตัวนี้ครับผมสรุปม.ต้นเห็นไหมฮะสรุปม.ต้น45คนนะครับ เราก็มาดูว่า45คนเนี่ยคุณธรรมแต่ละข้อเราผ่านไหม อย่าง45คนข้อแรกสะอาดใช่ไหมครับ45คน เราพกอันนี้เราไม่ต้องพิมพ์ลงนะครับเพราะว่ามันลงอัตโนมัติ วิธีแก้ไขก็มาแก้ไขที่นี่เลยครับเนี่ยมาแก้ไขที่นี่นะครับ ที่ขาวๆเนี่ยหน้ามอต้น มาที่สรุปมอต้น45คน ดีมากร้อยละ100เห็นไหมครับผ่านละ คือ ทางสมศเขาบอกว่าร้อยละ90ขึ้นไปนะครับคำว่าดีมากของเขานะครับไม่ใช่ดีมากของเรานะ ร้อยละ90ขึ้นไปเห็นไหมครับ45คนร้อยละตัวนี้ผ่าน อันนี้นะครับขยันประหยัดพวกนี้เห็นไหมครับยังไม่ผ่าน เราก็ไปปรับคนที่ได้ตัวนี้ ให้มันอัพขึ้นมาแล้วคะแนนพวกนี้มันก็จะ ผ่านนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้ คือผ่านปุ๊บ แล้วก็มารวม45คนทั้ง12ข้อนะครับทั้ง11ข้อนะครับ คุณธรรมภาพรวมเนี่ย พอใช้1ดี3คนดีมาก41คน รวมทั้งหมด 91.11% ถือว่าผ่านละ เหมือนกันครับม.ปลาย ม.ปลายเรากรอกเสร็จปั๊บเราก็มาดูรวมม.ปลายตัวนี้ครับสรุปม.ปลาย เหมือนกันครับเห็นไหม ทีนี้เรามาแก้ไข คราวนี้เรามาดู2ระดับม.ต้นและม.ปลายรวมกัน ก็จะเป็นตัวนี้ครับผม สรุปคุณธรรมรวมทั้งหมด นี่ตัวนี้2ตัวนี้อันเดียวกันนะครับตัวนี้แนวกันอันนี้อาจจะงงมาดูที่สรุปแนวนอนนะครับม.ปลายและม.ต้นตัวนี้ครับผม นี่จะเห็นเลยว่าทั้งหมด นักศึกษามีทั้งหมด89คนนะครับ89คนทั้งหมด คุณธรรมข้อ1ทั้ง2ระดับม.ต้นม.ปลาย ออกมาละ ได้ร้อยละ92นะครับ ก็ถือว่าผ่านอันอื่นที่ไม่ผ่านเราก็ไปปรับแก้ นะครับจนกว่าจะผ่าน แล้วมาดูสรุปรวมระดับเรา จะเห็นว่า ดีมากได้ร้อยละ70 87ซึ่งถือว่ายังไม่ผ่านเกณฑ์ นะครับ วิธีแก้อย่างที่บอกครับมาแก้ตรงนี้นะครับม.ต้นและม.ปลายเนี่ยมาแก้ตรงตารางสีขาวๆเนี่ย มาแก้ตารางสีขาวอันไหนได้ดีพอใช้อย่างนี้ฮะก็แก้ให้ใหม่ ให้มันเป็นดีใส่ทั้งหมดเลยคือทำให้ผ่านนั่นแหละ พอใช้ไหม พอตัวนี้ไม่ต้องปริ้นออกมานะครับ พวกตารางเนี่ยคือเราเอามากรอกใส่แล้วก็ไปกรอกในนี้ครับผม ไปกรอกใน ตัวนี้ครับ คือถ้ามีเอกสารหรือว่ามีเป็นเล่มอยู่แล้วก็สะดวกนะครับ มากรอกในนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะมากรอกตรงนี้ เราก็จะรู้ได้เลยว่าเรารวมมาแล้วได้เท่าไหร่ตัวนี้เราก็ขีดถูกนะครับขีดถูกถูก ถ้าไม่ผ่านก็ศูนย์ก็แล้วแต่ว่าแต่ละอำเภอเนี่ยเขากำหนดเกณฑ์ยังไง นะครับ ตอนนี้นะฮะเราไม่ได้ใส่คะแนนนะครับมันไม่ใช่คะแนนมันเป็นแค่ผ่านกับไม่ผ่านนะครับ สังเกตดีๆอันนี้ก็เป็นการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ ลองเอาไปประยุกต์ดูนะครับ ในกรณี ตัวนี้ครับ ในกรณีถ้ามีระดับเดียวนี่ก็ง่าย อย่างม.ต้นใช่ไหมครับเราสอนแต่ม.ต้นใช่ไหมฮะ แล้วก็เอามากรอก แนะนำครับคือ ตัวนี้ผมทำไว้ที่120 คนนะครับ คำนวณได้120 คนนะครับตัวนี้ ผมก็เอามากรอก เห็นว่าถ้าเรากรอกไปแล้วคะแนนมันก็จะเปลี่ยนไป เห็นไหมฮะตัวนี้มันจะเปลี่ยนไป คะแนนรวมแต่ละข้อเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ถ้ามีปัญหาหรือว่าสงสัยยังไงก็สามารถมาสอบถามได้ที่ Facebook ของกศน.กุชินารายณ์นะครับ ก็จะมีน้องๆครูหมวยครูเชเอ็มนะครับเป็นคนตอบให้ นะครับ ตัวนี้ เวลาเรากรอกแล้ว เราต้องปริ้นออกมาคือตัวนี้ครับ ที่ผมบอก คือสรุปแนวนอนนะครับเนี่ยตัวนี้ ให้ปริ้นออกมาเลยนะครับ มาปริ้นออกมาเป็นเอกสารของเราเลยว่านักศึกษาของเราเนี่ยมีคุณธรรม ทั้งหมดนี้มีคะแนนเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถดูรายบุคคลก็ได้ อันนี้เป็นรายตำบล เราก็เอาของครูแต่ละคนมารวมกันของตำบลนะครับ นี่ครับครูทุกคนในตำบล เอามารวมกันอย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้เลยว่า ของตำบลเราเนี่ย ผ่านไม่ผ่านเนี่ย เราก็เอามากรอกสีขาวครับตัวนี้เห็นไหม นักศึกษาของแต่ละคนมีกี่คนเอามารวมกันก็มากรอก คือตัวนี้ไม่ได้ให้กรอกนะครับ สีที่เป็นสีไม่กรอกให้กรอกเฉพาะสีขาว อย่างของผมก็ พอใช้กี่คน2กับ9ใช่ไหมฮะ8กับ14อันนี้มากรอกพอเรากรอกปุ๊บ ถ้าเรากรอกครบถูกต้อง มันจะมารวมเป็นจำนวนนักศึกษาอันนี้คือตัวนี้ครับถ้าเรากรอกผิดแสดงว่า นักศึกษาเราอาจจะกรอกพวกนี้ไม่ครบ ตัวนี้อาจจะกรอกไม่ครบนะครับ เห็นไหมครับ จะกรอกไม่ครบอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อย่างคุณธรรมใช่ไหมครับอย่างสะอาดใช่ไหม ก็นักศึกษา121คนก็121คนก็กระจายลงไปนี่ฮะ119และ2ก็บวกกันได้121พวกนี้ก็กระจายลงไป ตัวนี้ พวกนี้กรอกได้นะครับพวกนี้พวกสีเนี่ย ตัวนี้กรอกได้เลยที่จริงน่าจะทำเป็นสีขาว มีปัญหาสงสัยยังไงนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ สอบถามมาได้เลย หรือไม่ก็คิดว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์กับครูนะครับ ช่วยในการคำนวณ คุณธรรมนะครับของนักศึกษาของเรา เพราะว่า ยังไงเราก็ต้องมานั่งคำนวณคุณธรรมแต่ละข้ออยู่แล้ว แล้วก็เพื่อให้รองรับกับสมศผมไม่รู้ว่า เกณฑ์การประเมินจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับ เขาคิดอันนี้เป็นเกณฑ์เดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเกณฑ์ของปี 59 เนี่ย ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง ถ้าเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองทำสอบถามคนที่รู้ท่านผอ.ที่รู้เนี่ยครับว่า เราจะเปลี่ยนวิธีการ คำนวณแบบไหนนะครับ อันนี้ก็คิดว่านี่เป็นประโยชน์กับ เพื่อนครูทุกท่านนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม